โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้ถอยมาใหม่ เห็นเขาบอกว่าดีนะครับ ก็เลยเอาถอยมาลองครับ ดู ดูไฮโซอ่ะ แต่ใช้ไม่เป็นนะครับ ยังไม่เคยใช้ เดี๋ยว สั่งมาลองดูไปอะไรนะ ปลายแม่งปลายนาโนแม่งโคตรเล็ก ดูดิ หูเล็กมาก เดี๋ยว หาอะไรมาเทียบก่อน เทียบกับคัตเตอร์แล้วกัน แบบ คือแบบ ใบคัตเตอร์อ่ะนะ เชี่ยนี่นะครับนี่ เก็บไปก่อน เดี๋ยวเราลองครับเรียนเราทดสอบกันของใหม่นะครับ วันนี้เรามีลองนี่เลย
ไอ11
iPhone 11 เดี๋ยวลองด้วยไฟนาโนเดี๋ยวรู้ว่าติดไม่ติด เดี๋ยวรู้เรื่อง นะครับ นี่ ตัว t36 ครับดูหน้าตา เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดู เปิดยัง
เปิด
แป๊บ ยังไงวะหน้ายังไม่ได้ใส่ปลายป่ะ
พี่กับ
ใส่เฉยๆเงี้ยเหรอ
อืม
อ๋อ นี่ไงใส่ไปเฉยๆโอ้โห แบบดูดีมาก ดูแบบดูเป็นช่างเทพขึ้นมาเลยนะครับ ดูสิ <laughs> ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวลองก่อน
เปลี่ยน
เอาปิดก่อนเปิดเช เยสเอ้ย เดี๋ยวชแนลหนึ่ง280 องศา เฮ้ย ชีฟรู้ด้วยว่าเราจับมาแล้วนั่น มันภูมิขึ้นแล้วปึ๊บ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  ปลายโคตรเล็ก ซื้อมาไว้ก็ได้ครับ ซื้อมาเอาไว้ให้ช่างเดชใช้
มาผมไม่ตัด
ไม่ตัดโอเค